สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ พี่น้องทั้งไก่พี่น้องทั้งไก่ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพบมาพอกันคือเก่าแล้วครับบ่าวแดกมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ช่อง YouTube แดกจังเดียวเด้อพี่น้องเด้อ แดกจังเดียว Channel ครับพี่น้องมื้อนี้พี่น้องสิพาพี่น้องมากินตับนะครับ จุตับเบิ่งพี่น้องตับงัวอ้าว นี่ตับงัวเด้อครับบ่หลายดอกซ้ำนี่แหละครับนี่ ผักเข้ากับ คือเก่าล่ะบักแตงบักลิ้นฟ้ามักนี่แหละครับพี่น้องเด้อ คือเก่าพี่น้องตามนี่เห็นนี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาบัดนี้มากินข้าวนำกันเด้อข้าวเช้าพี่น้องบ่เช้าดอก5 โมงข้าวเที่ยงพอดีแหละพี่น้องเนาะ นี่ข้าวเช้าผมบ่ได้กินข้าวอยู่ครับโอ้แมงวันมากเลยล่ะบัดนี้ มาพี่น้องมาบัดนี้มา ข้าว พอสิเฮ็ดหยังกัน พอจวดจะบากกันได้อพี่น้องเด้อ บ่หลายดอกกินเนี่ยกินไข่ก็ขออีกหน่อยเด้อบ่ได้เป็นคนมักเหล้าเด้อพี่น้องเด้อ บ่เป็นคนมักบ่แม่นคนมักปานใดเด้อพี่น้องนะกินพอแก้เป็นนั่นซื่อนะพี่น้องเนาะ
Oh no!
โอ้ของเขาก็ดีเลยพี่น้องมาคือเก่าละพี่น้องมามาบัดนี้ พาใส่ลงจวดเลยพี่น้อง กว่าจิบเก่า มันนั่งถือบ่พี่น้องมันเป็นไดอดว่า อ้าว แดดมาอย่างไรล่ะพี่น้องบัดนี้ เอามันยังแก่งแล้วพี่น้องเนาะ มาบัดนี้ โอ้ยเจอของเขาไปไหม จวดจาดเลยพี่น้องพาใส่ไปเลยพาล่ำใส่ไปเลยบัดนี้
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ตายผมก็จำมือเก่าได้พี่น้องเด้ออย่าว่ากันได้พี่น้องเด้อคนมักจำ
มันยอดมาก
แดดไหม น้ำมันก็ หนึ่งฝากพี่น้อง แก้วกลมๆนี่มาตอนยังไง หวานครับหวาน ตับงัวมันหวานครับตับหมูผมบ่ค่อยถนัดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ มันก็กินได้ ขอโทษขออภัยพี่น้อง มันจะได้สดอะไรพี่น้อง เห็นไหมพี่น้อง พวกตับเลยพี่น้องเนาะ แก้วขมลำๆดีพี่น้อง แบบพี่น้อง กินก้อนบักแตง มันเลยก็บ่ได้กินจ้ะ ผมมันดี ถือขี้ผมมัก มันสูงไปพุ่นหรือบ่พี่น้องสูงบ่ พี่น้องไม่เห็นเลย ใหญ่ไหมบ่พี่น้องครับ ผม ดำ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ ไก่มาเบิ้ลพี่น้อง ผมเที่ยงพี่น้องผมว่ามันสูงบดเนาะเอาไหมนะพี่น้องเนาะ ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหมพอแล้ว เมื่อกี้มันแต่งภาพซื้อครับ แต่งมันดูสวยงามเลยพี่น้องเด้อ อย่าว่ากัน ผมว่ามันสูงบดไปนี่ เอาไปก่อนพี่น้องมาบัดนี้ นี่ เอ้ยบัดนี้มาพี่น้องมา มันเที่ยงเห็นบ่พี่น้องลบก่อนลบมุมก่อน มาพี่น้องมาบัดนี้มา เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ตามนี้ละอิ่มพอดีแหละครับเวลาก็นี่มันก็จะกินบ่เบิด โอ้ยสุดยอดเลยบัดนี้พี่น้องมา ตำๆกินไหมเว้ย เมื่อกี้เลยกงโจะอยู่พี่น้อง แดดเลยบัดนี้ กรอบดีเลยพี่น้อง ก็คือใส่ซ้อน ก็คือใส่มือพี่น้อง มาพริกที่เด็ดพี่น้อง โอ้เผ็ดเว้ยพี่น้องเผ็ดเริ่มเผ็ดแล้ว <coughs> โอ้แดดเลยพี่น้องเอ้ย ฝากกินนะพี่น้อง มักจะแก้วพี่น้องผมนำเลย เกลือลืม ขอพ่ออะไรพี่น้อง ดู เสียงบ่ดี แต่มักคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ได้พี่น้องเด้อ ถ้าแชร์ก็แชร์ให้นำเนี่ย เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดทำเนาะพี่น้องเนาะ อืม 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 อืมเว้ย ผักนี่ก็ยังเลยพี่น้อง ลืม ไม่เห็น ผมมากพอเนี่ย เพื่อนผม โอ้ยยังสองครับพี่น้องเด้อ ผมเรียนผักอันนี้ผมมักผักอันนี้ตัวพี่น้อง แฟนน่ะจัดผักให้ผม ผมบ่ได้เบิ่งเลย แม่บ้านจัดผักให้ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่บ่ายเนื้อผมเฮ็ดเนื้อ ทำดูได้เลยพี่น้อง เบิดดีตัวนี้ ทำได้ไหมพี่น้องเนาะเบิดแล้ว พอดี แก้วกระแซบผมมันบั้มดีขนาดพี่น้อง ครับ ขม โอ้ยพอแล้วพี่น้องอิ่มแล้วเนาะ พอดีลงตัว สำหรับคลิปนี้ก็จะพอตั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ กินซอยจุเนื้องัวได้พี่น้องเด้อซอยจุตับ ซอยจุตับงัวแซ่บหวานอำลำแก้วก็ขมอำลำดีครับ แก้วก็แซ่บ สำหรับมื้อนี้ก็จะพอตั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝนฟ้ากับ ท้องฟ้ากับ มีเมฆมีหมอกได้พี่น้อง ย่านมันตกอีกอยู่ครับฝนเนี่ย ว่านมันก่อนได้ดีใจเลยได้ว่ามันจะออกเลยได้ฝนมันบ่ออกเลยพี่น้องไม่ล่ะ ผมคิดว่ามันตกใจละมาแรง <coughs> สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำเนียงนะพี่น้องเนาะเว้าดูแลเพิ่นจะว่าอีกละ กิริยาท่าทาง อันใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ สิกินมุมม่ามซุ่มซ่ามเด้อก็ว่าพวกผู้ใดบ่มักก็กดข้ามไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ บ่มักก็กดข้ามไปเลยบ่ว่ากัน แต่ส่วนตัวผมมักกินเนื้อ เนื้อครับกิน โอ้ตัวพี่น้อง กินมื้อซุมื้อก็ได้เนื้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเพิ่นบ่มักก็กดข้ามไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเนาะ <coughs> สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับจะได้จากจะได้ลากันไปก่อนมื้ออื่นจังพ้อกันใหม่มื้ออื่นมื้อเฮ็ดหยังสิพากินหยังกะ จังถ่าเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเฮ็ดกินหยังสิมีแนวแปลกอยู่แล้วครับเพราะว่าผมสั่งของ ก็บ่แปลกสำหรับผมดอกครับมื้อกินอยู่บ่เซา อาหารพื้นบ้านบ้านเฮานี่แหละครับ มีกินอยู่ซุมื้อแหละครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละครับเนาะสวัสดีครับ